น้องรถเมย์นะคะ คุณลูกค้าค่ะจากโชว์รูมรถยนต์มือสองไมค์กู๊ดคาร์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ คลิปนี้นะคะ คุณลูกค้าเหมาะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังหารถยนต์ 5 ประตูแฮชแบ็กนะคะ วันนี้น้องรถเมย์มีมารีวิว 1 คันนะคะ เดี๋ยวตามน้องรถเมย์ไปชมรีวิวกันได้เลยค่ะ ค่ะคุณลูกค้าค่ะ และตอนนี้นะคะ น้องรถเมย์นะคะ ยืนอยู่กับเจ้า Mazda 2 1.3 High Plus ตัวท็อปปี 2019 สีขาวสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะจะ เริ่มรีวิวจากห้องเครื่องเจ้า Mazda 2 กันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวตากล้องซูมมาใกล้ๆเลยจ้า เจ้า Mazda 2 1.3 High Plus ตัวท็อปปี 2019 นะคะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv เทคโนโลยี เครื่อง 1,300 ซีซีให้กำลังสูงสุด 93 แรงม้านะคะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ และเป็นเครื่องเบนซินค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นรถอีโคคาร์นะคะ ประหยัดน้ำมัน 24 กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ ภายในห้องเครื่องของเขานะคะ คุณลูกค้าค่ะ ลูกค้าจะได้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ฝากระโปรงนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ไม่มีถอดไม่มีตัดต่อนะคะ มีมอกนะคะยังอยู่นะจ๊ะ มี สัญลักษณ์มาด้ายังอยู่ที่ฝากระโปรงจ้า มาต่อกันที่ไฟหน้าเลยจ้าไฟหน้าเจ้า Mazda 2 คันนี้นะคะ คุณลูกค้าขาเป็นไฟ LED โปรเจคเตอร์ซึ่งมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แล้วค่ะ Mazda นะคะ คุณลูกค้าขาเขาใส่ใจรายละเอียดมากๆเลย ให้คิ้วลายคาร์บอนมาแทรกมาสวยๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นไฟตัดหมอก LED มาพร้อมกับคิ้วโครเมียมแล้ว และในส่วนกระจังหน้าของเจ้า Mazda 2 คันนี้นะคะ คุณลูกค้าขาเขาออกแบบกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าห้าเหลี่ยม ที่มาพร้อมกับคิ้วโครเมียมสีดำสวยๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ และใส่ใจอีกแล้วค่ะ คุณลูกค้าขาแทรกลาย คาร์บอนนะคะ คุณลูกค้าขาให้ทั้งหน้ากระจังเลย สปอยหน้าสเกิร์ตหน้านะคะ เขาให้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะคะ คุณลูกค้าขา ในส่วนด้านข้างนะคะ คุณลูกค้าค่ะมาดูที่ล้อกันก่อนเนาะล้อของเขานะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นล้อขอบ 15 ค่ะ สีแม็กนะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นสีเทาดำซีรูมีตามาด้าอยู่ค่ะ เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะยางเป็นยางดันรอบสเปคยางนะคะ 185/65 R15 ค่ะ ดอกยางยังคมกริบนะคะ คุณลูกค้าค่ะวิ่งได้อีก 1-2 ปีเลยค่ะ มาในส่วนกระจกหน้าของเจ้ามาด้านะคะ คุณลูกค้าค่ะไม่มีการถอดนะคะ เดิมๆจากศูนย์มาด้าเลยค่ะ และในส่วนกระจกมองข้างนะคะ คุณลูกค้าค่ะกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถสลับสีดำด้านเนาะ เป็นกระจกมองข้างที่ปรับแล้วก็พับอัตโนมัติที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED แล้วค่ะ และในส่วนด้านข้างนะคะ เขาให้คิ้วกันศาสตร์มาเรียบร้อยแล้วเนาะในส่วนของมือจับประตู เป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ มีระบบเซ็นเซอร์ Smart Keyless Entry ทั้งสองข้างแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะกุญแจน้องรถเมย์อยู่นี่นะคะ แต่น้องรถเมย์สามารถเปิดประตูผ่านเจ้าปุ่ม Smart Keyless Entry ได้แล้วค่ะ เจ้ามาด้า2คันนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะรองรับน้ำมันสูงสุดถึง E20 แล้ว และในส่วนด้านหลังของเจ้ามาด้า2นะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าจะได้ ฟิล์มกระจกไล่ฝ้ามาแล้วค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับ ครีบฉลามเสาอากาศแบบนี้แล้วค่ะ ยุคสมัยนี้แล้วเนาะ เสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามแล้วค่ะ ไฟด้านหลังของเขานะคะ คุณลูกค้าค่ะ จะเป็นไฟ LED ซึ่งไฟเขาด้านหลังนะคะ รับกับด้านหน้าอย่างสวยงามเลยค่ะ มีสัญลักษณ์ยี่ห้อรถนะคะ คุณลูกค้าค่ะมาด้า2มีตาสัญลักษณ์มาด้าและเป็นรุ่น Skyactiv Technology ค่ะ ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าค่ะได้เซ็นเซอร์กะระยะมาถึง 4 จุดเลย และมีกล้องมองหลังให้อีก 1 จุดนะคะ คุณลูกค้าค่ะตรงนี้ค่ะ และจะบอกว่าเขาได้เป็นท่อคู่นะคะ คุณลูกค้าค่ะท่อคู่ปลายเป็นโครเมียมทั้ง 2 อันเลยค่ะ จะบอกว่า เจ้ามาด้า2 1.3 High Plus ตัวท็อปตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าขาติดฟิล์มเดิมๆจากโรงงานมาแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะ จะพาไปชมรีวิวด้านในกันดีกว่าเนาะว่าดีไซน์เขาให้อะไรมาบ้างจ้า เดี๋ยวไปชมด้านในกันเลยค่ะ ค่ะคุณลูกค้าค่ะ และตอนนี้นะคะ น้องรถเมย์นะคะ อยู่กับห้องโดยสารเจ้า Mazda 2 1.3 High Plus ตัวท็อปปี 2019 แล้วค่ะ เดี๋ยวน้องรถเมย์จะมาเริ่มรีวิวจากเจ้าพวงมาลัยกันก่อนเลยเนาะพวงมาลัยของเจ้า Mazda 2 คันนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction แบบ 3 ก้านแล้ว มีแอร์แบ็กให้ถึง 2 ตำแหน่งนะคะ คือตรงหน้าพวงมาลัยและด้านซ้ายมือค่ะ ในส่วนของ ปุ่ม i-stop นะคะ คุณลูกค้าค่ะมีมาให้แล้วปุ่ม i-stop นะคะ ระบบจะตัดการทำงานของเครื่องยนต์ในขณะที่ลูกค้าจอดนิ่งหรือติดไฟแดง เพื่อให้ลูกค้านะคะ ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นเลย และมีปุ่ม ป้องกันการลื่นไถลแบบ TCS นะคะ คุณลูกค้าขาและในส่วน คอนโซลหน้ากันบ้างเนาะคอนโซลหน้านะคะ คุณลูกค้าขาอันนี้คือมาตรวัดเครื่องยนต์นะคะ เป็นแบบแอนะล็อกค่ะ มาตรวัดเครื่องยนต์นะคะ เป็นแบบแอนะล็อกจ้ะ และจะบอกว่ารถคันนี้นะคะ คุณลูกค้าขามือเดียวป้ายแดงเลยค่ะ ไมล์ของเขานะคะ แทบไม่ได้ใช้งานเลยจ้าไมล์เพียง 15,000 กิโลเท่านั้นเลย ไมล์น้อยมากๆค่ะ ลูกค้าขารถคันนี้นะคะ สภาพ 95%เลยค่ะ และในส่วนของ แผ่นแสดงการขับขี่นะคะ คุณลูกค้าขาจะเป็นแบบ Active Driving Display แล้วค่ะ จะแสดงการขับขี่นะคะ อัตราการเร่งนะคะ ผ่านเจ้าหน้าจอแผ่นใสตัวนี้เลยค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นแบบอัตโนมัติแล้วเนาะ มาในส่วนของการดีไซน์ของช่องแอร์เขานะคะ คุณลูกค้าค่ะ ให้ความ luxury มาก สีทองตัดสีดำกลมๆแบบนี้เลยจ้ะ มาในส่วนของคอนโซลกลางกันบ้างเนาะคอนโซลกลาง จะได้หน้าจอ สัมผัส touch screen 7 นิ้วเป็นแบบ MZD Connect นะคะ คุณลูกค้าค่ะ มาพร้อมลำโพงอีก 6 ตำแหน่งเลย น้องรถเมย์ชอบการดีไซน์แอร์ของเขามาก ๆ เลยค่ะ แอร์นะคะ เป็นแอร์อัตโนมัติออโต้เนาะ และมีช่องใส่ CD ให้ถึง 2 ช่องนะคะ มีช่องเสียบ USB ให้ 2 ช่อง ช่อง AUX 1 ช่อง และมีช่อง Power Outlet ไฟ 12 โวลต์เนาะ เจ้า Mazda 2 คันนี้นะคะ คุณลูกค้าขาเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ คุณลูกค้าขามาพร้อม manual mode และโหมดสปอร์ตนะคะ โหมดสปอร์ตเนี่ยจะทำให้การทำงานของเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ ตอบสนองดีขึ้น และกระจกมองหลังของเขานะคะ คุณลูกค้าขาเป็นกระจกที่แบบตัดแสงได้แล้วเนาะในส่วนของคอนโซลด้านซ้ายนะคะ คุณลูกค้าขาจะมีช่องเก็บของให้ 1 ช่อง และได้คู่มือมาด้า2แบบนี้เลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาต่อกันในแผงข้างกันบ้างเนาะแผงข้างนะคะ คุณลูกค้าจะเป็น central lock แล้วและมีจอยสติ๊กนะคะ คุณลูกค้าขา และ เบาะหนังของเขานะคะ จะสลับสีดำสลับสีน้ำตาลนะคะ คุณลูกค้าขา น้องรถเมย์ลืมพูดเจ้าตัวนี้ไฮไลท์เด็ดๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขาหลังเกียร์นะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าจะได้เจ้า Commander นะคะ control Commander เอาไว้ควบคุมเจ้าหน้าจอ MZD ขนาด 7 นิ้วหน้าจอตรงนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าไม่ต้องละสายตาไปสัมผัสนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าควบคุมผ่านเจ้าหน้าจอตรงนี้ได้เลยค่ะ แบบนี้จ้า โอเค เดี๋ยวพาไปดูเบาะกันบ้างดีกว่าเนาะ เบาะของเจ้า Mazda 2นะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าจะได้เบาะหนังสีดำ two-tone สลับ Alcantara แบบนี้ทั้งคันเลยค่ะ เบาะเขานะคะน้องรถเมย์ให้สภาพ 98% เลยปีกข้างนะคะคุณลูกค้าค่ะไม่มีร่องรอยการ นั่งพับให้เป็นรอยเลยค่ะคุณลูกค้าใหม่กริบเลยค่ะ จะบอกว่าเจ้า Mazda 2 คันนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะขึ้นชื่อว่ารถสไตล์แฮชแบ็กเนาะ เขาจะพับแล้วก็ พับนะคะแล้วก็เก็บแบบ 60-40 นะคะเดี๋ยวจะพับแล้วเก็บ 60-40 ยังไงเดี๋ยวตามน้องรถเมย์ไปดูการสาธิตกันได้เลยค่ะและเดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะจะมาสาธิตการพับเบาะแบบ 60-40 ให้ลูกค้าดูกันเนาะ รถไซส์มินินะคะคุณลูกค้าขาแต่สามารถเก็บของนะคะบรรทุกของได้จุกๆเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าค่ะจะได้ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางใส่ของได้จุกๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ทำอาชีพออนไลน์อยู่นะคะคุณลูกค้าค่ะใส่พัสดุได้จุกๆแน่นๆหลาย10 ชิ้นหลาย50 ชิ้นเลยค่ะและในส่วนของด้านหลังนะคะคุณลูกค้าค่ะ เราจะได้ถาดรองของ Mazda 2 มาเลยจากเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะด้านหลังนะคะคุณลูกค้าค่ะจะมีไฟเปิดปิดให้นะคะแล้วก็จะมียางอะไหล่ให้อีกหนึ่งเส้นเนาะ ยางอะไหล่นะคะคุณลูกค้าค่ะไม่ได้ใช้งานเลยเนาะดอกยางอยู่ครบทุกเส้นเลยมีแม่แรงต่างๆให้นะคะคุณลูกค้าค่ะ แม่แรงเขาอยู่ตรงนี้เนาะ อุปกรณ์แม่แรงเปลี่ยนยางนะคะคุณลูกค้าค่ะกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะ ยางรั่ว ลูกค้าสามารถใช้งาน ตรงนี้ได้เลยค่ะโอเค รอบคันแล้วเนาะทั้งภายในแล้วก็ภายนอกและ เดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะคุณลูกค้าค่ะจะไปสรุปโปรโมชั่นและราคาด้านหน้าเลยจ้า ค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นไงกันบ้างคะหลังจากชมรีวิวทั้งภายในและภายนอกไปแล้วอยากจะทราบโปรโมชั่นและราคากันแล้วใช่ไหมล่ะคะวันนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่น้องรถเมย์นะคะจัดโปรใจดีช่วยผ่อนคนละครึ่งนานสูงสุด3 เดือนผ่อนเพียงเดือนละ 4,700 บาทเท่านั้นค่ะและยังไม่พอนะคะคุณลูกค้าค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่น้องรถเมย์ขอ2แชร์หน้าเฟซ2แชร์ลงกลุ่มนะคะเพื่อเปิดการรับสิทธิพิเศษนะคะน้องรถเมย์ลดให้อีก 10,000 บาทปกตินะคะหน้าร้านน้องรถเมย์ขายอยู่ที่ 499,000 บาทเอาส่วนลดไปเลยอีก 10,000 บาทเหลือเพียง 489,000 บาทค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะออกรถที่โชว์รูมไมค์กู๊ดคาร์นะคะลูกค้าจะได้รับบริการด้านใดบ้าง 1. ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่า 5,000 บาทเลย 2 ฟรีภาษีพรบค่ะ 3 ฟรีประกันภัย 1 ปีแรกนะคะ 4 ฟรีขัดสีขัดเงาค่ะ ลูกค้าจะได้เงาเงาขาวๆแบบนี้เลยค่ะ 5 นะคะฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลว 24 รายการจุกๆไปเลยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ฟรีที่ 6 นะคะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้ายช่วงล่าง ระบบไฟต่างๆนะคะคุณลูกค้านานสูงสุด 6 เดือน หรือ 10,000 กิโลเลยค่ะ คลิปหน้านะคะ คุณลูกค้าค่ะ น้องรถเมย์นะคะ จะไปรีวิวเจ้ารถคันไหนอีกฝากลูกค้านะคะ กดติดตามเพจ กดไลค์กดหัวใจกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรถเมย์และทีมงานไมค์กู๊ดคาร์กันด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ หากลูกค้าอยากจะออกรถนะคะ น้องรถเมย์ฝากโชว์รูมไมค์กู๊ดคาร์จังหวัดพิษณุโลก โลตัสท่าทองนะคะ แยกเอ็กซเรย์นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเป็นทางเลือกอีกหนึ่งโชว์รูมด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องรถเมย์ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ